ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดเที่ยว เที่ยวไปตามฝัน นี้ผมมาอยู่ที่วัด ป่าบ้านภูน้อย ก็ ขับรถเที่ยวตามทางมาเรื่อยๆก็มาเจอโดยบังเอิญแต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง แต่ผมเห็นวัด อยู่บน ยอดเขาผมก็เลยจะขึ้นตามมาดู ว่าข้างในวัดเป็นยังไงแต่ที่เห็นข้างหน้าก็คือเห็นนกยูง ทางวัดก็คงเอามาปล่อยไว้ นกยูงเต็มวัดเลย ขวากำลังจะสร้างวัดแต่ผมไม่รู้ว่าข้างในไปได้อีกหรือเปล่า ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ เห็นนกยูงลำแผนครับ ข้างบนเพิ่นครับรถขึ้นไปได้วะครับ รถขึ้นไปข้างบนได้อีกบ่ ได้แค่นี้บ่ เขาบอกว่ารถขึ้นข้างบนไม่ได้ผมก็คงจะจอดไว้แค่นี้ เดี๋ยวจะพักอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นกยูงลำแพนครับ นกยูงลำแพน โอ้โห พอเห็นผมหุบไปแล้วเสียดาย เสียดายเสียดาย โชว์หน่อยก็ไม่ได้ ผมมาอยู่ใกล้ครับเขาก็เลยหยุด อันนี้ก็คือ วัดป่าภูน้อย ที่เขียนไว้ทั้งหน้าไหมครับ ที่ว่าเขียนว่าหลุมขุดค้นสมัยทวารวดีไหมอยู่ไส
มันเป็นเสมาหินไม่ใช่หลุมศพ
บ่
เสมาหินอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนที่มุงหลังคาไว้เลยบ่ครับ
นะ
ที่มุงหลังคาไว้เลยบ่
อยู่ข้างล่าง
บ่
หลังคานี่มันคืออ้อมเสมาหิน
อ๋อเป็นข
ไม่ใช่หลุมศพ
องเก่าแต่โบราณแม่นบ่
ตั้งแต่ยุคสมัยทวารวดีนู่นละ
โอ้ครับครับ เดี๋ยวผม นำขึ้นไปเบิง นกยูง วันนี้ก็เลี้ยงนกยูงไว้เยอะมาก อันนี้ก็คือทางเดินขึ้นไปที่หลุมขุดค้นใบเสมาตั้งแต่สมัย ยุคเก่า ผมจะตามขึ้นไปดู เห็นบอกว่าเดินขึ้นไปไกลสูงพอสมควร เดี๋ยวผมจะขึ้นไปครับ แต่ก็ ในรูปก็จะเป็นแบบนี้ บนความสูงจากระดับน้ำทะเล ยอดภูน้อย หรือประมาณ กลุ่มเสมาหินจำนวน8กลุ่มวางไว้ข้างบน8ทิศ สมัยทวารวดีพุทธวรรษที่14 16อายุกว่า 1,500 ปี ภายในลานกว้าง มีรอยพุทธบาทแผ่นหินปัจจุบันไม่มีแล้วคงมีแต่รอย พระพุทธ ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่างลองขึ้นไปชม อีกทีนะท่านจะได้คำตอบกลับมา ที่นี่อีก ก็เป็น หลุมขุดค้นโบราณ บอกว่าขึ้นไปอีกนิดเดียวจะได้คำตอบกลับมาที่นี่อีก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบันไดก็คงสูงพอสมควร อันนี้คือวัดป่าภูน้อยที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เดี๋ยวขึ้นไปถึงผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งถ้า ไปนี้ก็คงจะเดินบันไดจะใช้เวลานาน วิดีโอ ยาวเกินไปเดี๋ยวข้างทางผมก็จะชมต้นไม้ชมนกยุงไปเรื่อยนกยุงเยอะครับ ระยะทางก็คงสูงพอสมควรผมก็เดินผีเสื้อ ผมก็เดิน มาสักระยะหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ถึงข้างบน หลังจากเดินมา จากข้างล่างมามองสุดแล้วครับ มองไม่เห็นละ ก็จะเดินขึ้นไปอีกทีหนึ่ง จะเป็นบันไดคนละแบบ อันนี้จะเป็นบันได เหล็กชันขึ้นไป แล้วผมจะ ขึ้นไปถึง จะให้ดูเป็นระยะระยะ เพราะจะเอาทางเดินผมไม่แน่ใจว่าจะถึงชั่วโมงหรือเปล่ากว่าจะถึง เดินขึ้นบันไดปูนมาแล้วก็มาต่อบันไดเหล็กครับ ก็ดูผีเสื้อข้างทางมาเรื่อยเยอะแยะเลย ก็เดินมาได้ไกลพอสมควร ผมจะเดินต่อไปเรื่อยครับ จนถึง ไม่ถึงที่หมายไม่หยุด เพราะเป้าหมายที่ จะไปดูก็คือหลักเสมาเก่า ก็ถ้าเป็นหลักเสมาเก่าตรงนี้น่าจะเป็นวัดมาก่อน นี่ก็จุดพักให้คนนั่งพัก ก็เป็น หลักเสมาที่เห็นอ่านอยู่ข้างล่างสมัยทราวดี เมื่อ 1,500 ปีมาแล้ว ก็ ทีแรกเราก็ ไม่รู้ทั้งเดาทั้งสันนิษฐานว่า ศาสนาพุทธเข้ามาไทย สมัย ที่องค์พระปฐมเจดีย์ เขาก็เขียนอยู่ว่าเป็นสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หรือพระ สมัยนั้นมันก็น่าจะก่อนสุโขทัยนานครับ เดินมาหน้ามืดเลย เอาน้ำขึ้นมากินด้วย อันนี้เดี๋ยวผมเห็นเป้าหมายใกล้ถึงแล้วครับไกลๆข้างหน้าเดี๋ยวพอถึงผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะเป้าหมายที่จะไปดูก็คือ หลักเสมาเก่าอายุ 1,500 ปี ก็สุดทางบันไดเหล็กครับ อันนี้ถ้ามองในมุมหนึ่งทำว่าให้สวยงามจริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องทำก็ได้ทางตรงนี้ไม่ได้สูงชันมาก เสียดายงบ มองมุมหนึ่งก็ความสะดวกสบายเดินง่ายสวยงาม ก็จะมาถึงนี่อีกข้างหนึ่ง ก็บันไดปูนก็จะถึงแล้วครับ เหลืออีกประมาณ70 เมตร อันนี้ผมขึ้นมาถึงแล้วนะครับ หลักเสมาเก่า ที่มองที่เรียงอยู่นี้ก็น่าจะใช่ เขาบอกว่า1,500 ปี ใช่หรือไม่ใช่อันนี้ไม่แน่ใจครับ ก็แล้วแต่ในมุมมองความคิด ก็มีวางเต็ม เพราะฉะนั้นก็อดีตก็คือไม่ต้องเดาครับว่าที่นี่เป็นวัดมาก่อน เป็นพุทธศาสนามาก่อน อันนี้เขาจะคงจะทำเป็นจุดชมวิวครับ มองเห็นอำเภอนากลางได้หมดรอบทิศทางเลย ได้ขึ้นมาแล้วผมก็จะให้ดู ทางตรงนั้นท่านที่ผมขี่เข้ามา อันนี้ไม่อยู่ในแผนที่ผมจะเข้ามาเที่ยวนะครับ ผมเห็นป้าย เขียนบอกว่าแหล่งขุดค้น พบเสมาเก่า สมัยทราวดีวัดภูน้อย ผมก็เลยตามเข้ามาดูก็คือเข้ามาดูข้างหน้าสำหรับข้อมูล ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนัก ก็อ่านมาคร่าวๆข้างล่าง เมื่อสักครู่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า ที่แห่งนี้เคยเป็นวัดมาก่อน เมื่อ1,500 ปีที่แล้วก็คงจะรกร้างไปตามกาลเวลาอาจจะเป็น เพราะว่าอย่างสมัยนี้เราต้องก็คือโรคโควิด ถ้าเป็นสมัยเก่าก็คือโรคหาอหิวาตกโรคกาฬโรค กลางเลี้ยงแอ่นไข้รากสาดมาลาเรียไข้เลือดออก ก็คืออาจจะมีมนุษยชาติตาย แล้วก็ทิ้งร้างที่แห่งนี้ไป อาจจะเป็นพวกด้วยสาเหตุนั้น ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นเมืองเก่ามาก่อน ไม่งั้นไม่มีวัด ข้างล่างน่าจะเป็นเมืองเก่าที่หายสาบสูญ เพราะว่าหลักเสมาที่เห็นนี้ครับ หลักฐานชัดมาก รอยเสมาข้างล่างของเก่าทั้งหมดสำหรับรอยพระพุทธบาทนี้น่าจะทำขึ้นมาใหม่ครับสำหรับใบเสมาที่วางที่เห็นอยู่เนี่ยของเก่าเป็นหินทำจากหินครับ เป็นหินทราย อันนี้จะให้ชม ที่มองเห็นข้างล่างก็เป็นการเกษตรสวยงามมาก ที่มองเห็นไกลไม่ต้องถามก็คือจังหวัดเลย เมืองแห่งขุนเขาอีกจังหวัดหนึ่ง แต่จะเป็นเขาลูกเล็กลูกน้อยจะไม่ใช่เป็นเทือกเขา อันนี้ชมวิวครับ อยู่รอบทิศทางของวัดภูน้อย ผมไม่แน่ใจ อันนี้คืออำเภอนากลางนะครับ ที่เห็นข้างหน้า อันนั้นก็หมู่บ้านใหญ่พอสมควร ไม่แน่ใจเป็นหมู่บ้านอะไรผมก็ไม่รู้แถวนี้มาก อันนี้ให้ชมวิวรอบทิศทางครับ อันนี้จะเป็นภูเขาแต่ไม่ได้เป็นภูเขาเทือกเขาไม่ได้เป็นภูเขาลูกใหญ่ เป็นลูกเล็กๆ ก็ สรุปแล้วบนภูเขาเนี่ย เป็นวัดเก่ามาก่อนครับ ที่เห็นนี่ก็คือใบเสมาทำจากหินทราย ไม่ใช่หินศิลาแลงครับหินทราย ก็หินประเภทเดียวกันกับทำ ทางนครวัดนครธม ก็จะเป็นหินประมาณแถวนี้ก็คือ ตรงรอบที่ขุดค้นขึ้นมาได้ก็ อันนี้น่าจะเป็นของเก่าไม่เชิงขุดค้น บนภูเขาเป็นวัดมาก่อนเป็นใบเสมา ใบเสมานี้ก็คือน่าจะ ที่บ่งบอกของพระอุโบสถเก่าอะไรประมาณนั้นอันนี้คือวัดป่าภูน้อยนะครับ อยู่ที่อำเภอนากลาง บ้านภูน้อย ก็ เป็น ที่ เที่ยวที่ศึกษาของอารยธรรมเก่าอีกที่หนึ่ง ถ้าใครไม่เคยมาก็ลองแวะมาดูขึ้นไม่ยากครับ ขับรถมาถึงวัดก็เดินมาประมาณสัก500 เมตร ไม่สูงไม่ชันมากเท่าไหร่ ก็บรรยากาศอย่างนี้ไม่น่ากลัว แต่ระหว่างทางผีเสื้อบินเต็มหมดเลยครับ ใครชอบชมผีเสื้อก็มาเนี่ยบินตัดหน้ากล้องเยอะแยะเลย เดี๋ยวถึงนี้ผมจะลงแล้วสำหรับบรรยากาศข้างล่างวัดก็มีกำลังก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ ผมก็คงจะไม่ถ่ายให้ดูก็คงจะจบเพียงแค่นี้สำหรับต้นไม้ก็เป็นไม้ป่าเบญจพรรณ ทางภาคอีสาน ก็มีพวกไม้หลัก เต็งรัง กงเชือก ประมาณนั้นต้นชาติ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวข้างล่างมีนกยุงมาก ต้นชิปผมก็มีนกยุงอยู่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรอถ่ายนกยุงมันลำแพนสวยๆไปฝาก อันนี้วัดป่าภูน้อยอำเภอนากลางแหล่งขุดค้น เสาเสมาสมัยทวารวดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูอยากมาเที่ยว ก็ตามมาได้ครับระหว่างทางหนองบัวไปจังหวัดเลยอยู่ข้างทางฝั่งซ้าย ถ้าไปจังหวัดเลยอยู่ที่อำเภอนากลางก็ตามเส้นทางเข้ามาได้ครับ ถ้าใครจะเข้ามาเที่ยวก็มาดูธรรมชาติยังสวยงาม วัดก็ยังสงบร่มเย็น เดี๋ยว ข้างล่าง ถ้ามีนกยูงผมจะถ่ายนกยูงลำแพนไปฝากครับ เพราะตอนผมขึ้นมามีสองตัวที่กำลังลำแพนกันอยู่ เอาจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วย ท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันครับ